โอ้ยโอ้ยลิ้นจะยาวกว่า
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้โห โอ้โห
ลูก
สวัสดี โอ้โอ้เอ้ยนี่เขาพยายามคุยกับเราเนี่ย
เขาพูดได้ยินเปล่า
เขาว่าอะไร
เขาบอก Happy Birthday เฌอแตม
อ่า Happy birthday เฌอแตม Happy birthday to you แม่ปูเป้
Day
ทำไมเฌอแตมดูหน้าเป็นตูดอย่างนั้นนะครับ
จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเกิดเฌอแตมค่ะ แต่แม่บอกว่าต้องไปทำงานเดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้านอาหารกันแต่ความจริงแล้วแม่มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ จัดไว้ให้เฌอแตม
ไปเฌอแตมทำงานลูก
ไปทำงานค่ะ
แต่ยังไม่อยากกินไข่เจียว
เนี่ย อ๋อร้านอาหารที่จะไปรีวิววันนี้จะมีแต่อาหารผู้ใหญ่ของเด็กไม่มีเลยเพราะแม่เฌอแตมก็เลยจะได้กินไข่เจียวแม่จะสั่งไข่เจียวเฌอแตม ร้านอาหารสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะค่ะมันจะมีอาหารที่แม่กับพ่อชอบมาก
ไม่ เอา
แต่ว่าอาหารเด็กอะไม่ค่อยมี
ไข่เจียว
เออกินไข่เจียวเฌอแตมก็ชอบไข่เจียวไม่ใช่หรอ
แต่วันนี้จะเบื่อไข่เจียว
น่ะนะ
ไม่เอา
ร้านนี้อาหารอร่อยพ่อกับแม่ชอบเฌอแตมมากินง่ายไข่เจียวได้ก็แค่นั้นแหละโอเคนะเฌอแตมคะเฌอแตมปิดตาค่ะ
ไม่เอาทำไมต้องปิดอ่ะ
เอ้า จะเซอร์ไพรส์พี่เจ้าของร้านเขาอยากให้ปิดตาเขาไปในร้านแล้วเขาไปเปิดที่ร้าน
ทำไมอ่ะ
เพื่อความตื่นเต้นอ่ะปิดนะไม่ใช่สายต้องข้ามไปข้างหลัง
ทำไมถึงทำกับฉันเธอ
เจ้าของร้านมาแล้วครับเจ้าของร้าน
ชะโงกหน้าไปหน่อย
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
ยกหัวไป
อย่าอย่าเพิ่งปิดนะพ่อ
เออ
อย่าเพิ่งปิดนะ
อย่าเพิ่งปิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ก่อนสวัสดีค่
สวัสดีเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
ะอ่ะเปิดตาได้หนึ่งสองสาม
อ้าว อ้าวสวัสดีใครเนี่ย
นี่ครับ พี่ร้อยแก้วครับมาเซอร์ไพรส์เฌอแตม
เอ๊ะดีใจเปล่า
วันเกิด ดีใจเปล่า
ดีใจไหม คือว่าเฌอแตมอ่ะเขาบอกว่าวันเกิดอ่ะเขาแบบอยากทำก็ได้อยากทำอะไรก็ได้อยากไปไหนก็ได้แต่อยากอยู่กับพี่ลอยแก้ว
อ่า เราก็เลยจัดพี่ร้อยแก้วให้
ใช
น่ี่ ไปไหนอย่าเพิ่งบอกไปไหนอย่าเพิ่งบอก ไปไหนอย่าเพิ่งบอกเพราะว่าเรา
อยากไปพอดีเลยอ่ะ
ไปไหน
จะไปอยู่
โอ้โห จะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
ไม่แต่ในซาฟารีอ่ะเฌอแตมยังไม่รู้ว่ามีอะไรซึ่งเซอร์ไพรส์มาก
อ่ะไปไปไปซาฟารีเวิลด์
อ่ะไป เย้
ลูกบอกว่าอยากดูงูทำไงดีครับ
อุ้ยนั่นน่ะใจเย็นก่อนเราเข้ามาตอนนี้นะคะสิ่งที่เราจะไปดูอย่างแรกตอนนี้ขอไปดูลูกวอลลัสก่อนจะเป็น baby วอลลัสเกิดมาสักพักแล้วแต่ก็ยังเป็น baby ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เฮ้ยวอลลัสเฌอแตม
ไม่ใช่ค่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
จิงโจ้
ลูกในกระเป๋านี่มีหน้ากากด้วยอ่ะ ดูดิ
อาจจะแต่ high five กับจิงโจ้
<laughs> จิงโจ้กวน
อ่ะไป ช่วงนี้ที่เป็นช่วงเริ่มมีโควิดระบาดเนี่ยมาตรการความปลอดภัยที่นี่เข้มข้นมากเลยนะก็คือทุกคนต้องใส่หน้ากากนะคะตอนนี้แม่เปิดเพราะว่าแม่จะพูดเดี๋ยวจะได้ยินไม่ถนัดนะการดูโชว์ต่างๆจะมีการเว้นระยะห่างในแต่ละครอบครัวนะคะคือจะไม่นั่งติดกันแล้วเขามีจุดล้างมือจุดแอลกอฮอล์เยอะแยะมากในโซนโชว์เนี่ยจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ในวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยไม่เปิดแต่จะมีการ
อืม
big cleaning กันค่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะลูก
Prairie dog
หมาเหรอ
Prairie dog เขาเห่าด้วยเขาเป็นตัวนี้แหละ prairie dog แต่ไม่ใช่หมา
อ๋อเขาชื่อ Prairie Dog แต่ไม่ใช่หมา
พอมาใกล้ๆ
เฌอแตมบอกอยากเลี้ยงทำไงดีครับ
อ่ะปีนไปหยิบมา น่ารักมากอ่ะ
อันนี้เฌอแตมพ่อให้เป็นของขวัญวันเกิดปีนขึ้นไปหยิบเลย
ไม่เอา
เดินไปก็คุยไปเดินไปก็คุยไป
แหมเฌอแตมเลมอนเลมี่ก็ทำแบบนี้แหละ
อืม
คุยอย่างเงี้ย
อืม แม่ปูเป้ตื่นตื่นแม่ปูเป้
นิสัย
<laughs> อ้าวอยู่ตรงนี้อ่านึกว่านอนอยู่
นั่นนโยชัดๆนี่หนูยักษ์คาปิบาร่าน่ารักเนาะคือตอนนี้เป็นเวลานอนค่ะเป็นเวลานอนกลางวันของคาปิบาร่าทุกตัวนอน
แต่ทำไมไอตัวนั้นมันไม่นอนนะคะ
เออมันนอนพร้อมกันหมดเลย
ตัวนั้นอาจจะละเมอหรือเปล่านั่งลืมตาปิดปิบแต่ตัวนี้หลับสนิทมากโยโยอุ๊ยอุ๊ยกระดิกหูอะโย
สงสัยจะชื่อโยจริง
โยโยโย
ขึ้นไปอุ้มกลับไปบ้านตัวดิ
เอามาเปิดกระเป๋าเปิด
ไม่ไหวหรอก
ตัวตัวใหญ่กว่าเฌอแตมอีก
กระเป๋า เอาใส่กระเป๋ามาอุ้ยเมื่อกี้หนูได้ยินเปล่าหนูพูดอะ
หนู
หนูพูดบอกว่า Happy Birthday นะเฌอแตม
เออดิกระดิกหูด้วย
อุ้ย
baby walrus นี่มันก็คงจะแบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเนอะแม่ปูเป้เนาะ
ใช่เพราะว่าอายุแค่แบบหกเดือนเองเพิ่งเกิดไม่นานเดี๋ยวแม่ว่าจะขออุ้มหน่อยเฌอแตมเนี่ยแปดขวบ
เออ เออ
baby walrus หกเดือนเพราะฉะนั้นน่าจะเล็กแล้วเฌอแตมอุ้มได้แหละแม่ว่านะ
เออไหน
เฮ้ย นี่
ตัวเนี้ยเหรอ
น่ารักคือแม่
โอ้
แม่ห่วงนี่แม่ปะคะใช่ใช่แม่
โอ้โหให้ให้เฌอแตมอุ้ม
ไม่ไหว
โอ้ความรักของแม่ที่มีต่อลูกอื
โอ
ม้
ยโยแต่เราจำได้นะว่าตอนแตมเด็กๆแล้วเรามาตัวเนี้ยเคยแกล้งเราไว้เคยแกล้งเรากับแตม
เออ มันพ่นน้ำใส่
ตอนนี้โยกลับไปแกล้งลูกมัน <laughs> แก้แค้น
เออมีน้ำไหม เอาน้ำมาอมแล้วเดี๋ยวพ่อบ้วนบ้วนบ้วนใส่ลูกมัน
โอ้ยเขาอุ้ยจุ๊บแม่แล้วนี่
โอ้โหดูสิโอ้ดูดิแม่โอ
แม่โอดลูก้
ย
แม่ไหมชอบแม่หรือชอบลูก
ไปแล้วแม่แม่บอกไปดีกว่า
ลูกมันแม่จ๋า
อ่าลูก
แม่จ๋า
ฉันไม่โทนเธอละ
รอ
เออ
อุ้ยน่ารักมากอ่ะไม่เคยเห็น
เอาเอาไม่หาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วเขาทำเสียงอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เขาดูดเสามันดูดนมแม่ใช่ปะคะเขาดูดเสามันดูดนมแม่เหรอ เป่าเล่นเหรอคะอ๋อเขาเป่าลมนึกว่าดูดอยู่
หยุดเป่าได้แล้ว
มีชื่อยัง ชื่ออะไรเราอะ ฮะ
New normal
ชื่อ New Normal โอ้โห
เออ โห New normal อุ้ย
อุ้ยมันจะมาพ่นน้ำแล้ว
อิงยังวันนี้วันนี้อ่ะ
สวัสดี โอ้โอ้เอ้ยนี่เขาพยายามคุยกับเราเนี่ย
ว่ายังไงโอ้ยเขาพูดได้ยินเปล่า
เขาว่าอะไร
เขาบอก Happy Birthday เฌอแตม
อ้า Happy birthday เฌอแตม
นี่เป็นไง
โอ้ยเฌอแตมตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ปลาน้อยน่ารัก
เฌอแตมพ่อจับเฌอแตมโยนลงไปในบ่อนี้เอาไหม
ไม่
ปลาน้อยน่ารักจะได้ช่วยชีวิตเฌอแตมโอ้โหดูดิ โอ้
เราจะไปโซนใหม่นะคะมีชื่อว่าลีมูเลีย
ดีมาก
หุยนี่ไงเฌอแตมลีมูเลียโซนนี้เขาจะมีแบบว่า
เฮ้ยลีเมอร์ตัวหนึ่งแล้ว
ไหน
ลีเมอร์จ้า
ไปดูสิ
แต่ไม่ใช่เอาคนละเรื่อง
อ๋อแล้วพี่ร้อยแก้วไปแล้ว
อะไรนี้มันมีตัวอะไรอะคะโอ้ยแม่
โอ้โห
งู แม่คะมีงูยักษ์
งูหลามทอง
มีงูหลามทอง
ป้ายอะไรอะดูสิ
ห้าม wash out ห้ามให้ มันอึใส่เหรอนะดูก่อนนะ
หาอะไร
หาอึมันไม่มีนี่
หาอึมัน เขาให้ wash out เขาให้ระวัง
ให้ระวังอึ
ระวังมันอึใส่กับระวังเหยียบอึมัน
ระวัง
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันลอยอยู่บนหัวเราแบบนี้
โอ้โห อึมันอันตรายเหรอ
อึมันไม่อันตรายแต่อึมันเลอะไง
เดือด
โอ้นี่เขาอยู่กันแบบอิสระมากเลยนะดูสิเนี่ย เฌอแตมตรงนี้ตั้งหลายตัว
นี่พ่อยังเตรียมตัวโดนแล้ว
เตรียมตัวโดนอึ เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ตั้งหลายตัวแล้วเขาก็อิสระมากเขาจะปีนจากกรงนี้ลอดท่อไปกรงนู้นก็ได้โอ้
My God
เยี่ยมเลย เนี่ยเหรอตัวลีเมอร์เฌอแตม
ใช่ค่ะ
เป็นสีแพนด้า
ลงไปก็ระวังอึมัน
คือว่าแต่ละตัวเขาจะอยู่โซนของเขาแต่ว่าเราจะมีเนี่ยสิ่งที่แบบเขาไปเยี่ยมเพื่อนสายพันธุ์อื่นได้
อ๋อวันนี้อยู่ตรงนี้ตัวนึง
อ่า ใช่เราที่เนี่ยคือมีลีเมอร์หลายสายพันธุ์มากสายพันธุ์หายากก็มีนะคะที่ซาฟารีเองอ่ะประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ลีเมอร์ด้วย
ฉันจะเอะลีมา
ใช่เหรอ
ไหน เออเราก็ต้องเดินแบบว่าระมัดระวังหน่อย
ตัวเล็กนี่ตัวนี้ในมาดากัสการ์เลย
จำจำตรงนี้ได้แล้ว
ดูดาดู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 
ไม่ใช่เธอจำจำได้ครูเคยเปิดรูปตัวจริงให้ดู
ก็ตัวนี้เลยใช่ไหม
ก็นี่ไงตัวจริงเนี่ยจากมาดากัสการ์ตัวจริง
เป็นหาง หางปล้องดูดูน่ารักอ่ะดูดิ อืม
อยากเลี้ยงอีกแล้ว
เอา
ฮะ ตายแล้วมาซาฟารีเวิลด์นี้
เธอจำอยากเลี้ยงทุกตัวแล้วอ่ะ
<laughs> อยากเลี้ยงทุกตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไรกันน่ะเฌอแตม
แม่แม่คือ
โอ้ย โอ้ย เป็นไงแม่ปูเป้
เสียวไส้มากเลยอ่ะ นี่เรามาแวะกินอะไรเย็นๆกันหน่อยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะมีเมนาทีนะคะ เป็นชานมมีนมสดนะ ตัวนี้ signature น่ารักมากเลยอ่ะ นม charcoal ไข่มุก ข้างบนเป็นครีมชีส นี่เราตรงร้านขายอ่ะ เป็นรูปน้องมานาทีอ่ะโอบกอดร้านอยู่เห็นปะ อยู่ตรงข้ามกับนี่เลยค่ะ จุดโชว์มานาทีนะคะ ของเฌอแตมเป็นนม charcoal ไข่มุก
ต้องขอทำเอง
อ่าข้างบนเป็นครีมชีส ระวังน้องเจ็บ
เฮ้ยอึ๊บโอ้ยปักหน้าน้องก่อน
หน้ายุยี่ไปหมดแล้วอ่าชิมเลยค่ะ
ลองชิมสิ อร่อย
มาเลี้ยงวันเกิดยีราฟค่ะ
มาเลี้ยงวันเกิดยีราฟก็คือมาให้อาหารยีราฟนะคะที่ศาลาเลี้ยงยีราฟ
อยากเอาไปเลี้ยง
เอาอยากเอาไปเลี้ยงอีกแล้ว วันนี้นี่อยากเอากลับบ้านหลายตัวเนาะ
เฮ้ย
อร่อยไหมจ๊ะ
เอาเร็วอย่าช้ายีราฟรอ อ่ะ
โอ้โหกว่าจะได้กิน
โอ้ดูดิยีราฟมายืนน้ำลายไหลกันเต็มเลย
แต้ม จิได้แล้วลูกเอาขึ้นมาเลย
โอ้ยีราฟยืนมองโอ้ยเมื่อไหร่จะได้กินอ่าไปแล้วอืม
เอ ออุ้ยตัวนี้อดนะ ยีราฟมันสัตว์ตาสวยมากนะตาสิอุ้ยก็น่ารักอ่ะ
โอ้อ่ะ
ไม่ได้จ้ะเธอได้แล้วเธอได้แล้ว
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะแวะเสร็จแล้วแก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 
เออ เอาเอา
เอาไหนเอาไหนจะเอาไหน
เอาแกล้งยีราฟ
เออจะไม่ให้อันเนี้ย
เอาแกล้งยีราฟ
ด้วยไม่ได้จ้าอืม
ใช่ใช่คนไหน
เธอกินแล้วตัวนี้
อ่ะเร็ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิ้นใครยาวกว่า
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
ตอนนี้นะเรามาดูโลมาโชว์นะคะแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้เฌอแตมด้วย เดี๋ยวเราให้เฌอแตมนะคะ ลงไปว่ายน้ำกับปลาโลมาเลย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวจะให้ไปขึ้นไปหาปลาโลมาไปยืนนะคะ แล้วให้โลมาขึ้นมาจุ๊บแก้ม ยัน หน้าอย่าลงหน้าดิลูกอย่าลง โอ้ยน่ารัก
ตื่นเต้นมากค่ะ happy มาก แล้วมันก็แบบแข็งๆนิ่มๆแล้วก็ถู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 อย่างเงี้ย
แข็งแข็งนิ่มๆหรอลึก
แล้วมันก็มาตรงนี้แล้วมันก็มาตรงนี้แล้วมันก็เลยลื่นๆนะ
ชอบไหม
ชอบค่ะชอบมากเลยจั๊กจี้มากเลยด้วยค่ะ
จักรจี happy แม่ได้มาให้โลมาจุ๊บวันเกิด
happy มากค่ะ
อาเฌอแตม
อ่าทักทายเพื่อนเก่าหน่อยแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไปจับมือหน่อย
สวัสดีครับอ๋อ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนลูกยิ้ม
ยิ้มเอง เพื่อนเก่าเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บมือพี่ลอยแก้วกอดคอกอดคอโอ
ดูมันจับดูมันจับ
้โอ้โอ้
แล้วแก้วเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรแล้วแก้วยิ้มดี
เฌอแตมยิ้มอย่าอย่าเกรงสิคะลูก
โอ
เฮ้ย้จินแต่ไม่ได้เก่งแต่มันีก็หักแล้วเนี่ยโอ้ย
อ เอ้ยหูหน้าเหมือนกันเลยอย่างกับพี่น้องกันเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Animal Cafe นะคะ สั่งเครื่องดื่มมาก่อน
ดูนกฮูกนกฮูกบอกอยากกินมั่ง
หันซ้ายหันขวาเลยอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป่าก่อนเป่าก่อนสิเป่าก่อน
เป่าเลยเป่าเลย
หยุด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 เป็นเด็กดี
ขอให้สอบไม่ตก
สอบไม่ตกอ่ะสอบไม่ตกอ่ะช่วยกันทำให้อย่างนี้ เป่าเทียนแบบ new normal อ่ะหนึ่งสองเอ้ยอุ้ยมีรอยแก้วดับแล้วเฌอแตม เฮ้ยเขาไม่ให้เป่า ก่อนขอบคุณทางซาฟารีนะคะ เค้กน่ารักมากๆเลย
อ่ะเชิญแต้ม
เฮ้ยเฌอแตมกินอีกแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถของซาฟารีเวิลด์นะคะ เราจะไปในโซนสวนสัตว์เปิดนะ ไปดูยีราฟฝูงยีราฟนะ เดินกลับบ้านกัน
โอ้ จองแถวหน้ากันเลยเหรอสองคน
นี่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็น terrace นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่เราอ่ะให้อาหารยีราฟกันเมื่อตอนกลางวันนะ ทีนี้พอตกเย็นนะคะยีราฟเขาก็จะเดินจากตรงนี้นะกลับบ้านเขาซึ่งอยู่ฝั่งนู้นสำหรับใครที่อยากมาส่งยีราฟเดินกลับบ้านนะคะ ควรจะเข้ามาในโซนที่เป็นสวนสัตว์เปิดเนี่ยประมาณสี่โมงสี่สิบห้าถึงสี่โมงห้าสิบนาที คือที่เนี้ยปิดตอนห้าโมงเย็นคือรถคันสุดท้ายเข้าได้ตอนห้าโมงเย็น เราต้องเข้ามาก่อนปิดสักสิบหรือสิบห้านาทีนะคะห้าโมงเย็นปิดประตูปุ๊บสักพักหนึ่งยีราฟก็จะเดินกลับบ้านแล้ว ทุกคนมาแล้วมาแล้วยีราฟมาแล้ว
โอ้ ยีราฟมาเข้าแถวกันเต็มเลย
เรียบร้อยสวยงามมากนะคะ เอาแล้ว กลับบ้านเรา
โอ
เฮ้ยมอ้งหน้าด้วยอะบ๊ายบาย
โอ้วิ่ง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณนาตาลีไปไหนอะ เอ้ยตัวนี้มองหน้าตัวนี้ตัวโตโตหันมามองด้วยอะ
น้ำลายยืดด้วย
เออเซอร์ไพรส์ไหมวันนี้
อร่อยมากนะคะ
เออ
โดเรมอนเออไม่ใช่โดเรมอนปลาวาฬก็น่ารัก
โลมา
โรมาก็น่ารักมากแล้วก็ทุกอย่างก็อร่อย
เป็นไง perfect ไหมวันเกิดปีนี้
perfect มาก
เซอร์ไพรส์ไหม
จะไป
เซอร์ไพรส์อ่า ถ้าใครอยากมามีวันเกิดสนุกสนุกที่ Safari World นะคะ ก็มาเที่ยวกันเข้าไปในเพจของ Safari World นะคะ แล้วก็อาจจะแบบ message แจ้งไปว่า
เพจอารีเวิลด์
อยากเข้าไปวันเกิดวันนี้วันนี้อยากได้เค้กแบบนี้อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วค่ะก็จะทำเค้กอร่อยอร่อยให้ด้วยนะคะ
อ่าก็เข้าไปคุยไปถามรายละเอียดกันได้นะคะ แล้ววันนี้เราก็มาเที่ยวแบบโซนใหม่ๆ มาดูอะไรแปลกๆใหม่ๆกันนะ ส่งยีราฟกลับบ้านนะ ใครก็ว่างๆก็มาเที่ยวซาฟารีเวิลด์กันนะคะ
นี่เป็นนี่หรอ บ๊ายบายนะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ